สวัสดีครับ ผมเด็กชายกฤต เรืองฤทธิ์ มาจากห้อง 103 ครับ เลขที่ 16 วันนี้ผมจะมานำเสนอเซลล์จำลองแบบอาหารครับ อันที่ 1 คือนิวเคลียสครับ ผมแทนด้วยไข่ครับ ภายในของนิวเคลียสจะมีโครมาตินและนิวคลีโอลัส แทนด้วยไข่แดงครับ อันที่ 2 ไรโบโซม แทนด้วยงาดำครับ ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนมี 2 ชนิด คือแบบอิสระ และแบบที่ถูกตรึงเอาไว้ที่ ER และเยื่อหุ้มนิวเคลียสครับ อันที่ 3 เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม มีอยู่ 2 แบบ แบบเรียบ แทนด้วยแผ่นแป้งครับ แล้วก็แบบขรุขระแทนด้วยแบบเป็นใบผักครับ แบบเรียบมีหน้าที่สังเคราะห์ลิพิด กำจัดสารพิษ และสะสมแคลเซียม ส่วนแบบขรุขระจะทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนครับ 4 กอลจิบอดี้ ผมแทนด้วยมะเขือเทศครับ ทำหน้าที่ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ที่มาจาก ER และจัดส่งไปยังที่ต่างๆครับ อันที่ 5 ไลโซโซมครับ ทำหน้าที่ย่อยสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาภายในเซลล์ หรือย่อยออร์แกเนลที่หมดอายุแล้วครับ อันที่ 6 ไมโตคอนเดรีย แทนด้วยไส้กรอกครับ เคยเป็นแบคทีเรียมาก่อน เพราะมีไรโบโซมชนิด 70S และมี DNA เป็นของตนเอง ทำหน้าที่สลายสารอาหารเพื่อสร้าง ATP เอาไว้ใช้ในกิจกรรมของเซลล์ครับ อันที่ 7 โพโรซิโซม แทนด้วยแครอทครับ เคยถูกเรียกว่าไมโครบอดี้ ทำหน้าที่สร้างและสลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เกี่ยวกับการสลายไขมันและแอลกอฮอล์ครับ อันที่ 8 ไซโทสเกลิตัน แทนด้วยหมูสับครับ ทำหน้าที่จัดระเบียบภายในเซลล์ กิจกรรมของเซลล์ และการยึดเกาะของออร์แกเนลภายในเซลล์ครับ ขอบคุณครับ